หญิงเหล็กนะคะ สายเลือดนักสู้นะคะที่อยากลุยในเรื่องงานนะ แผนไว้นานแล้ว
อืม
นะคะ คิดไว้นานแล้ววางแผนไว้นานแล้ว คุณมีโอกาสลุยได้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนค่ะ
อาจารย์ศรีค่ะ
เดือนสิงหาคมนี้ไพ่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีกันย์ไปฟังกันได้เลยค่ะ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
แอนหมื่นสีชี้ดวง ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวลัคนาราศีกันย์ที่คาดหวังเรื่องของความมั่นคงค่ะ คาดหวังเรื่องของการขยับขยายธุรกิจการค้านะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ขยับขยายธุรกิจ หรืออีกในนึงค่ะ ชาวราศีกันย์ในช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทาง ถ้าใครไม่ได้ทำการค้าทำกิจการกับต่างชาติต่างประเทศ ก็จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวในระยะใกล้ๆ หรือเดินทางไปติดต่อเรื่องของที่ดิน เรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในระยะใกล้ระยะไกลได้หมดเลย แต่ไปทำธุระเรื่องแบบเรื่องที่ดินเรื่องการค้าเรื่องธุรกิจในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แต่ถ้าใครทำกิจการการค้าการขายกับชาวต่างชาติอยู่แล้วในเดือนนี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างชาติต่างประเทศ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ออเดอร์ ได้รับรายได้จากต่างชาติต่างประเทศได้รับรายได้จากทางไกลค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้การเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล อีกในนึงนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ขายในช่วงเดือนนี้ค่ะ แนะนำว่าให้เดินทาง การเดินทางจะทำให้คุณได้โชคกลับมานะคะ หรือว่าถ้าใครที่ยิงแอดค้าขายอยู่ในโลกออนไลน์ การค้าขายในโลกออนไลน์ช่วงนี้ แนะนำให้เป็นการค้าขายของที่เป็นของที่มาจากต่างชาติ หรือว่าการค้าขายที่คุณเองเนี่ยไปค้าขายกับต่างชาติจะดีค่ะ ในช่วงเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ เรื่องของการงานไปแล้วมาดูเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยไพ่ใบแรกคือเป็นไพ่ที่ดีมาก มีเกณฑ์สุขสมหวังในเรื่องของการเงิน แต่จริงๆแล้วอย่างหนึ่งบอกเลยว่าชาวราศีกันย์ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายไปกับรายจ่ายที่เป็นความรับผิดชอบของตนเองนะคะ ใครรอคอยเรื่องของการเงินอยู่ ถ้าเกิดไม่ได้ทำในสายต่างประเทศ ในสายโซเชียลออนไลน์เนี่ย แอนมองว่าถ้าคุณคาดหวังเรื่องของความเพียบพร้อมในเรื่องของการเงิน อาทิเช่น ช่วงนี้ชาวราศีกันย์ไปสมัครงาน และไปต่อรองเรื่องของเงินเดือนอย่างเงี้ย ต่อรองตามความสามารถตามคุณสมบัติของตัวเอง มีเกณฑ์ที่จะได้แบบ ได้เงินเดือนในเรทที่ไม่พอใจเท่าไหร่นะ แต่พอคุณต่อรองไปแล้วกลายเป็นว่า คุณแบบไม่ได้ อืม ไม่ได้เงินอย่างที่ตั้งใจ ถ้าเกิดอยากจะได้งานนั้นอาจจะต้องแบบว่า คุยในเรทที่คุณอะสามารถที่จะรับได้ เพราะว่าถ้ามันโอเวอร์มากเกินไปอะก็อาจจะไม่ได้ร่วมงานกับเขานะคะ สำหรับเรื่องของความรักของชาวราศีกันย์ค่ะ ความรักของชาวราศีกันย์คนโสด คนโสดในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คนโสดชาวกันย์อยากจะไปมู อยากจะไปมูไปขอพรเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็มีความพยายามมากๆ อยากมีรักจริง อยากมีรักแท้สักคนหนึ่ง ถามว่าเดินทางไปเลยได้ไหม เดินทางไปเลยได้ค่ะ ถ้าตั้งใจอยู่แล้วก็ ก็ไปเลย เพราะว่าไพ่บอกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปมูนะคะส่วนคนที่มีครอบครัวค่ะ คนที่มีครอบครัวในช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตเรื่อยๆร่วมกัน แต่คนที่มีครอบครัวค่ะ อย่างหนึ่งมีเกณฑ์ที่คุณเนี่ยจะไปแบบสุงสิงกับเพื่อนติดเพื่อนมากเกินไปจนโดนคนในครอบครัวของคุณเนี่ย หรือว่าคู่ของคุณเนี่ยบ่นเอานะคะ หรือว่าเหตุของการทะเลาะกันค่ะ มาจากเรื่องภายนอกมากกว่าเรื่องภายในบ้านค่ะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ไพ่ของแอนก็ได้บอกไปหมดแล้ว มาฟังไพ่ของพี่ศรีกันบ้างค่ะ ว่าจะแนะนำอะไรชาวกันย์ค่ะ
ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะไพ่ของคุณที่ขึ้นใบแรกก็คือนะคะนะคะหญิงเหล็กนะคะสายเลือดนักสู้นะคะเพราะงั้นมีมุมมองสองด้านที่อาจารย์ศรีกำลังจะบอกชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ
อืม
สำหรับบางดวงนะคะที่อยากลุยในเรื่องงานนะ แผนไว้นานแล้ว
อืม
นะคะคิดไว้นานแล้ววางแผนไว้นานแล้วคุณมีโอกาสลุยได้เลยแต่สำหรับบางดวงนะคะไม่สามารถไปได้เพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ศรีแนะนำนิดนึงนะคะท่านสามารถมาเช็คดวงก่อนได้เพราะอะไรเพราะไพ่ที่ขึ้นต่อมาคือคุณต้องไปปรึกษาผู้รู้นะคะหรือนะคะผู้ที่มีความเชี่ยวชาญสมมติถ้าคุณวางแผนดีแล้วแล้วก็มีความ skill หรือเชี่ยวชาญหรือมีที่ปรึกษาที่ดีแล้วโอเคนั้นลุยได้แต่สำหรับบางดวงไม่สามารถนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบางท่านเนาะถ้าเป็นคนชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงจังหวะนี้ถ้าจะลุยเรื่องอะไรที่มันเป็นงานใหญ่จริงๆนะคะอาจารย์ศรีแนะนำลองเช็คดวงดูนะคะว่าคุณสามารถไหมหรือช่วงจังหวะนี้เป็นยังไงและพื้นดวงได้หรือเปล่านะคะอันนี้ข้อแรกข้อสองนะคะเพราะสิ่งที่จะตามมาก็คืออุปสรรคที่ใหญ่มากแสดงว่าหนึ่งถ้าฐานบางคนที่ทำแล้วประสบผลสำเร็จแล้วเป็นคนที่ลุยได้นะพื้นดวงได้นะคะแล้วจังหวะดวงของคุณไม่มีปัญหาอะไรโอเคคุณจะผ่านได้แต่ถ้าสำหรับบางดวงผ่านไม่ได้อันนี้ก็คืออุปสรรคที่ใหญ่คุณจะ
อืม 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 อืม
ไปอยู่ในโหมดที่สามก็คือผิดหวังนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ศรีก็เลยต้องบอกว่านะสำหรับบางคนบางดวงนะคะเพราะงั้นบางดวงได้บางดวงอาจจะไม่ได้ช่วงเดือนนี้ลองเช็คดวงดูนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในบางเรื่องนะคะคุณจะได้รับการ
อืม
support นะคะจากคนในครอบครัวจากคนรักจากครอบครัวนะคะก็คือให้ความรักเป็นที่ปรึกษานะคะหรือนะคะคนโสดก็มีโอกาสมีคนเข้ามานะคะช่วงเดือนนี้แปลกนะนะคะบางเรื่องไม่ดีแต่เรื่องความรักบางทีมีคนเข้ามานะคะเพราะงั้น
อืม อืม อืม
อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะอาจจะต้องดูนิดนึงเพราะไพ่ใบสุดท้ายนะคะที่เป็นผลสรุปนะคะหรือที่อาจารย์ศรีอยากอ่าคือขอเข้ามานะก็คือบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายหมายถึงว่า อาจจะมีเรื่องอุบัติเหตุในบางสิ่งบางอย่างของคุณที่อาจจะต้องระมัดระวังของชาวลัคนาราศีกันย์
อืม
ซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนอาจจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องเงินมาแบบปุบปับฉับพลัน
อืม เป็นเหตุกระทันหันฉุกเฉินอืม
ใช่ มันจะเป็นเหตุกระทันหันแล้วก็ฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นหนึ่ง ถ้าอาจารย์ศรีมองก็คือในช่วงเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องความรัก
อืม
อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจแม้จะมีคนเข้ามา
อืมอืม
สอง ในเรื่องงานถ้าเป็นงานใหญ่จริงๆ อยากให้ลองนะคะ ดูดีๆก่อน อาจจะมาเช็คดวงอย่างที่บอกนะคะ สาม ถ้าเป็นเรื่องที่ทำงานประจำก็คุณก็จะมีคน อ่า เขาเรียกว่าคนใกล้ชิดคอยดูแล support นะคะ
อืม
นะช่วยเหลือให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้านอกเหนือจากนี้นะคะ อันเนี้ยอย่างบางเรื่องก็ต้องวางแผนดีๆนะคะ อย่าไปสุดโต่งในช่วงเดือนนี้นะคะ อันนี้คือความหมายของไพ่ใบสุดท้ายนะคะ
ก็ขออวยพรชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์ที่คาดหวังการเงินรายได้ในช่วงเดือนนี้เนี่ย โดยเฉพาะอย่างที่แอนได้บอกไปใครค้าขายกับต่างชาติต่างประเทศหรือกำลังทำคอนเทนต์ขายออนไลน์อยู่ ขอให้ยอดขายในเดือนนี้ไหลมาเทมานะคะ
ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ อาจารย์ศรีขอให้สมหวังสมปรารถนานะคะ
อืม
แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกสามารถติดต่อแอนหมื่นศรีได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะแล้วก็ติดตามแอนหมื่นศรีค่ะ
อืม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ